รี่พายคุณผู้ชมคงรู้จักเธอเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะและเธอก็ชอบช่วยเหลือสังคม
รี่พาย
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้อยู่ๆกลายมาเป็นดราม่าได้ยังไงเพราะคุณพิมรี่พายเธอยืนยันอยู่แล้วภาษาเธออาจจะเป็นคนพูดไม่เพราะแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จริงใจแล้วก็ทำหลายเรื่องเพื่อสังคมเนี่ยนะฮะ คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะต้นเรื่องเนี่ยคือคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาลงไปช่วยเหลือเกษตรกรที่กำลังเผชิญภัยแล้งโดยการใช้เงิน 190,000 บาทเจาะน้ำบาดาลคุณผู้ชมฮะขอฟังเสียงคอคลอหน่อยสิโดยคลิปนี้เผยแพร่ 31 มีนาบ่าย 2:30 น.
ค่ะ
แป๊บเดียวคนดู 2 ล้านใน YouTube นะฮะ แล้วใน Facebook 500,000 กว่าทุกคนเอาจริงก็ต้องชื่นชมแล้วคุณพิมรี่พายเนี่ยเธอก็ติดโซลาร์เซลล์
ค่ะ อืม
ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เผชิญภัยแล้ง
ซอยก็เหลือเฟือนะอาจารย์
ประเด็นเนี่ยเอาจริงอย่างที่เธอบอกเธอไม่สนใจและไม่ต้องไปอะไรเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องมา save เธอเพราะเธอบอกว่าครั้งก่อนทำดีก็คือดีไม่ต้องมาห่วงอะไรผู้หญิงคนนี้ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยนะฮะน้ำมาแล้ว
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นคุณพิมรี่พายทันทีที่คลิปนี้มีการเผยแพร่งบน้ำบาดาล 190,000 บาท คุณผู้ชมฮะ ในคลิปนี้คุณตาคุณยายพี่น้องเกษตรกรชื่นฉ่ำหัวใจเพราะน้ำมาแล้ว มันถูกโยงไปอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
ถูกโยงไปยังงบประมาณรัฐบาล ว่าเจาะน้ำบาดาลทำไมแพงกว่าพิมรี่พายทำ
ขอบคุณที่ให้ชีวิตชาวบ้านค่ะ ขอบคุณ เราทำเพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้น มันสำเร็จเดี๋ยวจะต้องมี คนที่อยากจะทำแบบนี้มาทำบ้างจนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขอให้เราแค่เริ่มทำค่ะ พิมอยากให้ลูกหลานเหลนโหลนของตายายพ่อแม่เนี่ย ได้เอาที่ดินที่พ่อกับแม่เนี่ยให้เป็นสมบัติเอาไว้เนี่ยไม่ต้องหนีไปที่ไหนให้ทำกินอยู่บ้านเรา
คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันมีการเผยแพร่บัญชีรายละเอียดการจัดซื้อรถชุดขุดเจาะบาดาลงบประมาณเพิ่มเติมปีงบประมาณที่ 2563 ดูเอกสารหน่อยเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยพอมันมีการเผยแพร่บอกว่างบดังกล่าวเนี่ย ใช้เงินเบ็ดเสร็จเนี่ยไปจำนวน 105 ล้านบาทหลายคนเลยตั้งคำถามเนี่ยนะฮะ
5 ล้านบาท
ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมของหน่วยงานรัฐเห็นบอกว่า105ล้านบาทถูกไหมฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันของพิมรี่พายเนี่ยประมาณแค่เกือบ 200,000 ล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ชมฮะหลังจากเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้วันนี้ครับผู้ชมฮะทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับนักข่าวก็ไปถามท่านทำไมรัฐบาลใช้งบแพงกว่าพิมรี่พายซึ่งท่านก็บอกว่ามันต่างกันจิตดีต่างกันยังไง
ต่างกันค่ะเรื่องความลึกแล้วก็ขนาดของบ่อนะคะท่านพลเอกประยุทธ์ท่านบอกกันนะคะ
ประวิตรครับพลเอกประวิตรครับ
ขออภัยท่านพลเอกประวิตรรองนายกนะคะบิ๊กป้อมค่ะท่านบอกว่าราคาจะแพงหรือไม่แพงขึ้นอยู่กับความลึกของบ่อถ้าขุดลึกก็ใช้งบประมาณมากถ้าขุดตื้นก็ใช้งบประมาณน้อยบ่อน้ำทั้งหมดมันเลยจะเท่ากันได้ยังไงล่ะเพราะบางทีบ่อลึก 300 ถึง 400 เมตรจะให้ราคาขุดเท่ากับบ่อที่มีความลึก 30 เมตรได้ยังไงและท่อที่ใส่ไปมันก็ไม่เหมือนกัน
นี่เพราะฉะนั้นคือของคุณพิมรี่พายเนี่ยคือดีแล้วแต่ความลึกเวลาหน่วยงานรัฐก็ทำลึกกว่าพิมรี่พายเยอะราคามันก็เลยต้องแพงซึ่งถ้าสรุปใจความสำคัญนะฮะพิมรี่พาย 190,000 ขณะที่หน่วยงานรัฐอาจจะแพงกว่าเนี่ยนะฮะนั่นคือความแตกต่างฟังเสียงของท่านพลเอกประวิตรหน่อยฮะ
แพงหรือไม่แพงนี่นะมันขึ้นอยู่กับความลึกของน้ำบาดาล น้ำลึกถ้าขุดลึกมันก็ต้องใช้เงินแพงถ้าขุดตื้นมันก็ใช้เงินถูกบ่อมันจะเท่ากันได้ไง ขนาดของบ่อบางที300 เมตร400 เมตรจะให้ขุดเท่ากับ30 เมตรไหม ใช่ไหมแล้วท่อที่ใส่ลงไปมันไม่เหมือนกันหรอกนะ ฮะราคานี่เราตรวจสอบได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีเราก็ไม่ พยายามที่ทำทุกอย่างแล้วมีการตรวจสอบและเพิ่มเติมในการตรวจสอบ
คุณผู้ชมครับผมย้ำนะฮะคนทำดีก็คือดีเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เอาแหละเข้าใจรัฐเองเขาก็มีเหตุผลของเขาว่าที่แพงคือ 1 2 3 4 อย่างที่ท่านรองนายกบอกวันนี้เอาจริงนะฮะพอมันเกิดดราม่าเรื่องนี้บ่อที่คุณพิมรี่พายเนี่ยไปขุดให้เนี่ยนะครับผู้ชมฮะอยู่ที่ยโสธรอำเภอทรายมูลล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยนะฮะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดูเลยโดยทางด้านคุณศักดาเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาลงไปดูแล้วบ่อที่พิมรี่พายไปทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะซึ่งก็จะตรงกับท่านพลเอกประวิตรบอกของรัฐที่มันแพงเพราะบางบ่อ
ค่ะ
300-400 เมตรของน้องพิมรี่พาย 40 เมตรใช้ท่อคือ 6 นิ้วแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย340 วัตต์ปั๊มน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมากนึกออกใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยมันขนาดเล็กกว่าหน่วยราชการ 10 เท่า ของน้องพิมพ์เนี่ย40 เมตรราชการเจาะคือ400 เมตรนั่นคือเหตุผลทำไมราชการ105 ล้านทำไมของน้องพิมพ์ 190,000 นี่คือคำอธิบายคุณผู้ชมฮะขอกลับไปที่คลิปของพิมรี่พายหน่อยล่าสุดเจ้าของบ่อบาดาลในพื้นที่ที่คุณพิมพ์ไปทำให้ผมเล่าเป็นข้อมูลนะฮะเพราะล่าสุดเจ้าของที่ดินเขาบอกกับเราอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีกเจ้าของให้ข้อมูลทางโทรศัพท์กับอมรินทร์ทีวีบอกว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาให้ทีมงานมาดูก่อนแล้วก็ยกหูโทรศัพท์คุยกันบอกว่าเนี่ยอยากจะมาทำน้ำตรงนี้นะแต่ว่าจะมีการถ่ายทำไปด้วย
ค่ะ
ทางด้านของเจ้าของที่ดินเนี่ยนะฮะชื่อว่าคุณ
นพพร
นทพรคุณนทพรบอกว่าเอายินดีอยากมีการเกษตรและทำไมรู้ไหมฮะ หลังจากนั้นน้องพิมพ์ก็มาทำให้ชาวบ้านบอกเลยเนี่ยนะครับว่า ให้ผมพูดไหมและเราต้องคุยความจริงกัน พอเรื่องนี้ถูกจับไปโยงอย่างการเมืองจิตดีเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ชาวบ้านพูดนะครับและอย่าว่าชาวบ้านเขานะเจ้าหน้าที่ทรัพยากรน้ำบาดาลมาดูบ่อของน้องพิมพ์แล้วมาตำหนิผม บอกว่า มันเหมือนกับมันเกิดเป็นข่าว ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ชาวบ้านบอกกับเราว่าแต่ก่อนพวกผมก็แจ้งคุณไปแล้วไง ทำไมไม่ดำเนินการให้พวกผม พอพิมรี่พายมาทำส่งคนมาดู มาตรฐานหน่วยงานคุณอยู่ตรงไหน คำตอบอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ทำดีทำต่อไปดีก็คือดีนะฮะ